ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง พาพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบข้าง คอยขี่นำถนนนี่แหละ ทางไปตลาด มานี่แหละจ้ะ พอไปพอมา แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ ยังได้ใช้อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันกาลทันเวลาพอดีอยู่ดอก ส่วนแม่ปูดองปลูก ข้าวโพดนั้นจะเป็นลูกหลาหมู่อยู่ดอกหม่องหั้น แม่เขาก็เฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลาย ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง พาพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบข้าง บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิป แถวนาแม่ปูดอง โอ้ แถวบ้านแม่ปูดอง บ่แม่นแถวนา แถวบ้าน แถวบ้าน ไปทางระหว่างจะไปโนนสูง นี่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปัง ข้าวนาปัง เขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปังหลาย ทางนี้ข้าวโพด เขาเจ้าเบื่อน้ำทั้งเครื่องนี่ เจ้าปล่อยน้ำคลองมาก็ฮอดนี่ละก่อน ส่วนแม่ปูดองปลูก บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิป ข้าวนาปัง เขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปังหลาย ทางนี้ข้าวโพด ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง พาพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบข้าง ก็เล่นนี่ล่ะ ไปใส่ของมานำ ได้ขี่ก็ขาด ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ทำธุระตลาด แล้วบรรยากาศข้างทางให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้แหละ ก็เล่นนี่ล่ะ ไปใส่ของมานำ ได้ขี่ก็ขาด บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิป ฮอดนี่ก่อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาเจ้าพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกลงมาฮอดนี่ก่อน ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง พาพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบค่ะ บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป เจ้าเฮ็ดข้าวนาปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมื้อนาปัง นี่ก็เป็นข้าวนาปัง ถนนสิไป ตลาดโนนสูง แค่เขาเจ้าเฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายขึ้น กว้างเลยมีแต่เขา ตรงนี้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดหลายนาปัง นี่อยู่ คนอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็สิเป็นลูกกอกลงมาฮอดนี่ก่อน ตรงนี้ก็เป็นนาปัง ทางนี้ก็เป็น ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระวังจะไปโนนสูง เรียกเขาเจ้าเฮ็ดเขานาปัง เขานาปัง เขาเจ้าเฮ็ดเขานาปังหลาย ทางนี้เขาพูด แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระวังจะไปโนนสูง เรียกเขาเจ้าเฮ็ดเขานาปัง แค่เขาเจ้าเฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายขึ้น กว้างเลยมีแต่เขารถเล่น อากาศร้อนคัก เจ้าเฮ็ดเขานาปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมื้อ แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใช้อยู่ ยังได้ใช้ข้าวโพดอยู่ ทันกาลทันเวลาพอดีอยู่ดอก ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง พาพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบค่ะ แต่ว่าก็ต้องไป เพราะมีธุระ ธุระต้องได้ไป ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกอยู่มาฮอดนี่ก่อน ส่วนแม่ปูดองปลูก ข้าวโพดนั้น จะเป็นลูกลาหมู่อยู่ดอกบางหัน ฮอดนี่ก่อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระวังจะไปโนนสูง เรียกเขาจะให้เขาหน้าปัง คอยขี่น้ำถนนนี่แหละ ทางไปตลาด บ้านนี่แหละจ้ะ พ่อไปพ่อมา ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกอยู่มาฮอดนี่ก่อน แต่ว่าก็ต้องไป พอมีธุระ ต้องไป เจ้าเฮ็ดข้าวหน้าปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมื้อพักก่อน เจ้าเบื่อน้ำทั้งเครื่องนี่ เจ้าปล่อยน้ำคลองมากกับฮอดนี่ละก้อน ส่วนแม่ปูดองปลูก แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ตรงนี้ก็เป็นนาปัง ทางนี้ก็เป็นรถเล่น อากาศร้อนครับ ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ข้าวนาปัง เขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปังหลาย ทางนี้ข้าวโพด ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ยกแน่น อากาศฮ้อนคัก ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกกอยู่มาฮอดนี่ก่อน ขี่ซาเล้งคู่ใจนี่ละไป เพราะว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มันบ่ได้ของหลาย ส่วนแม่ปูดองปลูกข้าวโพดนั่นจะเป็นลูกหลาหมู่อยู่ดอกหม่องหั้น ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ ยังได้ใช้อยู่ ยังได้ใช้ข้าวโพดอยู่ ทันกาลทันเวลาพอดีอยู่ดอก กาลทันเวลาพอดีเลย